หลอกหลอนแบบโอ้โหเยอะมากอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้ให้วันนี้เราส่งคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะไปเจอกับสองน้าหลานเลยนะคะ
อืม
ที่ตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรอง น้าเนี่ยค่ะไปทำงานที่โคราชแล้ว ส่วนนายวิเชิญอายุสามสิบสองยังอยู่บ้านก็เล่าให้คุณสุชาดาฟังว่าเนี่ยจนถึงวันนี้ ยังไม่ลืมเลยนะ วิญญาณผู้หญิงผมยาวคนนั้นน่ะ เหมือนกับมีบางอย่างเชื่อมโยงถึงกัน
อืม
เขาให้หมอเสรีเป็นหมอธรรมอะนะคะมาทำพิธีสะกดวิญญาณให้ละ แล้วก็จะไม่เจอวิญญาณหลอกหลอนอีกต่อไปแต่วันสุดท้ายของการกักตัวถูกวิญญาณผู้หญิงมาเข้าฝันอีกรอบมาร้องบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วก็ยืนอยู่ข้างต้นตาลแถวแถวสะพานปูนที่เธอถูกรถชนตาย เขาก็ให้หมอเสรีมาสวดปลดปล่อยวิญญาณผู้หญิงผมยาวคนนี้พอปลดปล่อยแล้วเนี่ยเขาก็ท้าทายนะว่าถ้ามีจริงเนี่ยนะขอให้ฝาขวดน้ำขยับสิ อ้าวคุณผู้ชมฝาขวดน้ำขยับเฉยเลย แล้วเขาก็เขียนเลข ตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลขเก้า ใส่กระดาษวางกองเอาไว้แล้วอธิษฐานว่าขอโชคขอลาภหน่อย จู่ๆลมพัดกระดาษปลิวไปเลย เหลืออยู่สองกอง กองหนึ่งก็เป็นเลขสองกับแปด อีกกองเป็นเลขศูนย์กับเลขห้า เขาก็เลยตกใจว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นการบอกโชคบอกลาภเนี่ยเป็นสองกับแปดแล้วก็เป็นศูนย์เป็นห้าเป็นแปดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไอตอนตอนเขียนกระดาษผมบอกว่าผมผมรู้ว่า หน้าเสรีเก็บเป็นเป็นหมอผีผมก็เลยเอาเอากระดาษ กับปากกายาเส้นมาเขียนหนึ่งถึงศูนย์ พอพอจะเขาวาง วางปั๊บผมก็เดินไปผมวางปั๊บผมอยู่ในเต็นท์ พัดลมมันก็เยอะ พัดอะไรไม่ กลับมา เห็นสามใบก็สองใบ
อืม
ก็เลยว่าเอออาทิตย์
สองใบเป็นเลขอะไร
ทองแปด
อืมสามใบเป็นเลขอะไร
ศูนย์ห้าแปดผมยังตกใจนะพี่ไอ้ที่ไอ้ที่เหลือๆเนี่ยพัดลมเนี่ย ทำไมมันเป่าไปถึงหมดเหลืออยู่แค่ห้าใบ สามสอง แยกกองกันเหมือนติดกาวเลยนะ
คือทีมข่าวของเราไม่ได้จะใบ้เลขหรืออะไรนะคะคือ
ตอนเขียนกระดาษผมบอกว่า
ค่ะ
คุณพี่เขาท้าทายผีเฉยๆนะคะ
ผมผมรู้ว่า หน้าเสรี
อืม
ท้าทายผีว่าเออถ้าจะบอกโชคบอกลาภก็ลองดูซิจะมีวิธีการไหน
แกเป็น เป็นหมอผีผมก็เลยเอา เอากระดาษ กับปากกายาเส้น
ทีนี้ทีมข่าวไปตรวจสอบในสถานกักตัวที่เป็นศาลาพักศพข้างเมรุเผาศพของวัดนะนะคะ
เขียนหนึ่งถึงศูนย์
ค่ะ
ไปเจอนายประดิษฐ์อายุเจ็ดสิบเจ็ดเป็นคนเลี้ยงวัว
อา
เขาก็บอกว่าเขาว่าจูงวัวมาเลี้ยงตรงนี้ทุกวันเลยตั้งแต่เช้ายันค่ำไม่เห็นเคยเจอผีเลย
ค่ะ อืม
ไม่เคยเจอจริง
ค่ะ
ช่วงที่กักตัวเนี่ย ก็คุยกับน้าหลานสองคนนี้นะน้าหลานสองคนนี้ก็ไม่เห็นมีความผิดปกติอะไรเลย เขาคาดว่าเอ๊ะหรือว่าไปพูดจาอะไรไม่ดีหรือเปล่าไปลบหลู่อะไรหรือเปล่าไปท้าทายอะไรหรือเปล่าก็เลยเจอกับวิญญาณทางแก้ก็คือขอขมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขาก็แล้วกันจะได้หลุดพ้นตัดขาดจากกันไป
อืม อันนี้ผมก็ไม่รู้ด้วยนะผมไม่เคยถ้าถ้าผมไม่เคยว่าผมมาเลี้ยงก็มาตามธรรมดาเลยแหละ
แล้วตาว่าถ้าท้าทายอย่างนี้มันจะต้องเจอดีไหมล่ะ
มันก็ต้องเจอบ้างแหละคนเราคนเราเนาะอยากเจออยากเจอมันมันก็อาอาจจะจริงแหละอันนี้อาจจะจริงของที่ ที่คนเขาเห็นนะแต่ผมไม่เห็นผมก็ว่านับถือว่าไม่มีไม่มีอะไรสักอย่างนะไม่เชื่ออย่าไปลบหลู่
เราไปถามให้ถึงเจ้าอาวาสวัดเลยนะคะ
ค่ะ
พระอธิการจิรพัฒน์จารุธรรมโม ท่านก็บอกว่า ก็เดิมทีพื้นที่ตรงที่สองน้าหลานคนนี้ มากักตัวเนี่ย
อืม
มันก็เป็นเมนเผาศพมันเป็นที่นามาก่อน
ค่ะ อ๋อ
ก็มาปรับปรุงทำเป็นที่เผาศพนั่นแหละคือพื้นที่ของวัดมันไม่พอนะคะ
ค่ะ
ก็สร้างมาสี่ปีละที่ผ่านมาอบต.ก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นสถานกักตัวตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนมีคนมากักตัวเป็นร้อยไม่เห็นมีใครเจออะไรเลย
อืม
ก็เลยมองว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอะไรหรือเปล่า คนที่เจอไปทำอะไรไม่ดีเอาไว้หรือเปล่า ส่วนเหตุการณ์ที่มีผู้หญิงเสียชีวิตแบบตายโหงเมื่อห้าสิบปีก่อนถามว่าจริงไหม มีผู้หญิงถูกรถชนอะไรแบบนี้ท่านบอกว่าคือ มีผู้หญิงเสียชีวิตแบบตายโหงมันก็มี แต่ว่าวิญญาณจะเฮี้ยนหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้เพราะว่า ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าอาตมาก็ไม่เคยเจอ
เออ
แต่ผมไม่มีก็เลยเจอกับตัวเองก็เคยเห็นเนี่ยเพราะว่า เป็นคนบ้านนี้ไง เป็นคนบ้านนี้ เป็นคนบ้านนี้
เขาลักษณะเป็นยังไงตอนที่หลวงพ่อไปเจออะ
ก็ก็รถชนตายตรงสะพานฝั่งนู้นน่ะ
หลวงพ่อคะหนูถามเป็นความรู้หน่อยสิอย่างผีตายโหงเนี่ยสมมติว่าเขาถ้าเขาเสียชีวิตตายตรงนั้นแล้วอ่ะเขาจะต้องจองจำอยู่ตรงนั้นไหม อันนี้คืออยากรู้
อันอันนั้นคนเป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อของคนโบราณ ว่าถ้าตายตรงนั้นก็จะวิญญาณก็จะอยู่ตรงนั้นแหละถ้า ถ้าญาติไม่ไปเรียกไม่ไปเรียกมาทุกคนไม่เคยเจอเพิ่งจะมาสุดท้ายนี่แหละเนี่ยเดือนตุลานี่แหละถ้ามี ศพมีอะไรก็ไปนอนเฝ้าอยู่นั่นแหละ พระนี่แหละก็ไปนอนเฝ้า ไม่เคยเจอ
อ่ะจากผีหญิงสาวผมยาวชุดขาวที่บุรีรัมย์มาที่สุรินทร์กันหน่อยนะคะเป็น